สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ วันนี้เราจะมาลองตัวนี้นะครับ ขึ้นคู่ สิบเอ็ด คัดพิเศษตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอามาแก้ปัญหาเรื่องลูกที่ตรวจทุบเจอนะครับ แล้วก็ลูกที่ไม่ค่อยออกคู่ แล้วก็ลูกที่จับทางง่ายๆนะครับ บางทีถ้าเป็นลูกที่แบบว่า ตายต่ำมันก็จะต่ำ ตายสูงก็จะสูง หรือว่าตาย สิบเอ็ด มันก็ สิบเอ็ด แต่ตัวนี้จะออกคู่กับ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลูกที่จับทางยากนะครับ และตรวจทุบไม่เจอไร้หลักฐาน ลองงานครับ นี่นะครับ คู่สอง สูงครับ คู่สอง ต่ำ สูง สูง คู่เอี่ยว คู่หก สังเกตดูนะครับ มันจะเหวี่ยงมากเลย คู่เอี่ยวแล้วไปหก คู่สี่ สาม สิบเอ็ด สังเกตจะเป็นคู่มาตลอดเลยนะครับ คู่ห้า นี่นะครับ จะมีหน้าอื่นบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้จับทางได้นะครับ เนี่ย ถ้าต่ำๆเนี้ยลูกค้าจะไม่ชอบนะครับ เนี่ย คู่หก คู่เอี่ยว คู่เอี่ยว คู่หก คู่สี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้จับทางยาก สูง คู่สอง คู่สาม คู่หก คู่สาม คู่สอง คู่สี่ สิบเอ็ด เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเน้นงานลูกคู่นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เจริญทรัพย์มหาเฮง จัดส่งเก็บปลายทางได้เลยนะครับ